สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 11 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 1 นะ 30 31 32 34 36 39 37 39 นะคะ จะเน้น 31 37 39 31 37 39 เนาะ 60 61 62 64 มันมี 66 68 69 นะคะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 3 6 6 3 6 4 4 6 นะ 3 6 0 2 2 6 4 4 6 0 9 3 1 3 7 9 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะเล่นเลขคู่ก็ 1 3 5 1 3 9 1 3 7 เด้อ 4 6 0 4 6 2 4 6 8 อย่างนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะจับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 3 6 6 3 4 6 6 4 เนาะ อันนี้เราเน้น 264 เด้อ 264 กับ 460 นะ โชคดีทุกคนค่ะ